สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าทางร้านอีกรายการหนึ่งนะคะน้องมิ้น
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นผ้าเนปกินค่ะ หรือที่เรียกภาษาไทยว่าผ้าเช็ดปากนั่นเองนะคะ
ผ้าเช็ดปาก
ทางร้านเราจะทำขนาดมาตรฐานเลยที่ใช้ตามโรงแรมนะคะ จะเป็นขนาด
ค่ะ
ยี่สิบสองคูณยี่สิบสอง นิ้ว
นี่ค่ะ
ซึ่งผ้าตัวนี้เป็นผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะคะแล้วก็เป็นอย่างดีนะคะ
เป็นคอต ค่ะ
ใช้ฝ้ายอย่างดีในการผลิตนะคะ
นี่ค่ะ
ตัวนี้เวลาทำความสะอาดก็ดูแลรักษาง่าย เช็ดไม่เป็นขนติดตัวเรานะคะ เวลาเราเช็ดปากอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะพี่
แล้วก็ไม่เป็นขุยนะคะน้องมิ้น
ค่ะ
ซึ่งจริงๆตัวเนปกินตัวนี้มีความจำเป็นสำหรับไว้ในบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าตามโต๊ะอาหารเราก็ควรจะมีวางไว้นะคะ อย่างถ้าในโรงแรมอย่างเงี้ย ผ้าตัวนี้จะไปอยู่ในส่วนของห้องรับประทานอาหารนะคะซึ่งปกติเขาจะวางไว้บนจานเลยค่ะน้องมิ้น
ค่ะ เขาจะพับเป็นรูปร่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่พับไว้แบบนี้แล้วก็จะวางไว้บนจาน พอแขกไปนั่งทานปุ๊บเขาก็จะคลี่ผ้าตัวนี้ แล้วก็มาวางไว้บนตัก
อ่า วางบนตักแบบนี้เนาะ
ใช่เลยค่ะน้องมิ้น
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าทานทานไปเกิดว่าเศษอาหารมันเปื้อนที่ปากเราเนี่ยก็จะใช้เช็ดนะคะ
เช็ดประมาณนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆมันก็จำเป็นนะคะ ตัวนี้จำเป็นจริงๆ แล้วก็ทางร้านเราผ้าจะค่อนข้างนิ่มนะคะ
ค่ะพี่
เพราะว่าต้องเอาไปซับปาก
ค่ะ
ซึ่งเนื้อมันต้องละเอียดอ่อนนะคะ
ค่ะ
ถึงจะเห็นว่าพับได้อย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วจับแล้วนุ่มนะคะ ไม่ได้แข็งเดนะคะ
ใช่
ยังไงแล้วถ้าท่านไหนสนใจ ติดต่อมาได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะน้องมิ้น
ค่ะ ช่องทางนะคะ พี่จิ๊บก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งห้าสี่ห้าสามแปดเก้าสอง ค่ะ ย้ำอีกทีค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งห้าสี่ห้าสามแปดเก้าสอง ค่ะ หรือจะทัก inbox ทาง Facebook มาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ
ซึ่งราคาตัวนี้เรายังไม่ได้แจ้งนะคะผืนละเท่าไหร่คะน้องมิ้น
ค่ะ ยังไม่ได้แจ้งค่ะพี่ ราคาปกติค่ะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท วันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือ สี่สิบบาทค่ะ ผืนละ สี่สิบ บาทเท่านั้นพี่
ซึ่งตามท้องตลาดทั่วไปจะขายประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า นะคะ
ใช่ค่ะราคานี้ไม่ได้แน่นอน
แล้วของเราเป็นเกรดโรงแรมด้วยนะคะเพราะเราเน้นขายโรงแรม
ค่ะ
สี่ถึงห้า ดาวนะคะ
ค่ะพี่
ยังไงแล้ววันนี้ทางเราสองคนฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นสินค้าผ้าเช็ดปากคุณภาพดีนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ